บัตรเครดิต AEON M GEN เป็นบัตรเครดิตสำหรับคนที่ชอบดูหนัง แต่ไม่ได้ดูบ่อยมากนะครับ ดูแค่เดือนละครั้งสองครั้ง นี่บัตรจะมีเครื่องหมาย M GEN นะครับ เครื่องหมาย Visa หมายเลขบัตรสิบหกหลัก แล้วก็หมายเลขสมาชิก M GEN อยู่ด้านหน้าเลย บัตรใหม่กิฟเลยผมเพิ่งได้มา ส่วนใครที่ชอบดูหนังบ่อยๆนะครับ ดูทุกเสาร์อาทิตย์เลย เดือนหนึ่งแปดถึงสิบครั้ง ก็ไปสมัคร M Pass เถอะนะครับสามร้อยคุ้มกว่า นะครับ วิธีการใช้บัตรเครดิต M GEN นะครับ เวลารับสิทธิ์ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ก็เข้ามาในแอปนะครับ กดที่การไฮไลท์ เผื่อใครยังไม่รู้ทำตามได้นะ ก็จะถือว่าเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครแบบว่าเพิ่งเคยได้บัตรมา อ่าเลื่อนหาบัตรเรา M GEN ผมอยู่บัตรสุดท้ายเลยเพราะเพิ่งสมัครนะครับ มันจะมีสามสิทธิ์นะครับ ทุกๆเดือนนะครับ วันที่หนึ่งเที่ยงคืนมันจะรีสิทธิ์ แต่ว่าเราไม่ต้องกดสิทธิ์ตอนเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าเที่ยงคืนวันที่หนึ่งแอป AEON มันจะ lag นะครับมันจะ bug อะไรสักอย่างเป็นสีขาวมันจะกดไม่ได้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าโค้ดสินค้าอะไรจะหมดนะครับ ตื่นมาวันที่หนึ่งแปดโมงกดเก็บไว้ก็ได้ เวลาเรากดใช้สิทธิ์ของ AEON มันจะไม่มีเวลาบอกนะครับ ว่าเราต้องใช้สิทธิ์ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ดังนั้นเรากดรับสิทธิ์ตอน วันที่หนึ่งนะครับต้นเดือนแล้วไปใช้สิทธิ์ปลายเดือนก็ได้นะครับ ใครเอาชัวร์ก็กดเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งเวลากดรับสิทธิ์ก็อันนี้ผมกดรับสิทธิ์ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้อ่ะสมมุติผมจะกดรับสิทธิ์ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ มีปุ่มขวาล่างนะครับ กดไป เนี่ยวิธีการรับสิทธิ์จะกดแบบนี้นะครับ อืมก่อนที่เราจะรับสิทธิ์ AEON นะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่คือเราต้องใช้จ่ายผ่านบัตรหนึ่งครั้ง ส่วนตัวผมเอาบัตรผูกกับ Lazada แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์ ดี แท็ก สิบบาทนะครับ พอเติมเสร็จมียอดใช้จ่ายขึ้นปุ๊บ เราก็จะสามารถกดรับสิทธิ์ได้ สามสิทธิ์ของ AEON M GEN ก็จะมี นะครับ สิทธิ์แรก นี่ดูหนังฟรีนะครับ เวลาใช้กดให้มันเป็น คิว อาร์ code แบบนี้แล้วไปสแกนหน้าตู้นะครับ ใครเคยทำครั้งแรกก็ให้พนักงานทำให้ นะครับ ข้อดีของสิทธิ์แรกที่ดูหนังฟรีแบบไม่ต้องจ่ายตังค์อันนี้เนี่ย คือเราสามารถแคปหน้าจอส่งให้เพื่อนใช้ได้นะ เผื่อเราไม่ว่างหรือว่าหนังในรอบเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าดู เราส่งให้เพื่อนใช้ได้นะครับ ด้วยการถ่ายรูปหน้าจอแล้วก็ส่งไปให้เพื่อน ส่วนสองสิทธิ์หลัง สองสิทธิ์หลังที่เป็น เอ่อนี่ครับ ดูหนังบวกป๊อปคอร์นเล็กบวกน้ำ refill หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่ แล้วก็จะมีสิทธิ์ น้ำสองแก้วบวกป๊อปคอร์นเล็ก เก้าสิบเก้า บาท สองสิทธิ์เนี้ยแคปหน้าจอส่งให้เพื่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่า เงินที่ต้องจ่ายเพิ่มเติม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทกับ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย มันต้องจ่ายด้วยบัตร AEON M GEN นะครับ ดังนั้น แค่แคปหน้าจอส่งบาร์โค้ดไปให้ก็ยังไม่เพียงพอนะ เราต้องให้บัตรเขายืมไปรูดข้างตู้ด้วยฟึบรับสิทธิ์อะไรแบบนี้ นี่แหละครับ เราก็จะมีสิทธิ์ดูหนังฟรีหนึ่งครั้ง ดูหนังในราคาพิเศษพร้อมน้ำป๊อปคอร์นอีกหนึ่งครั้ง ก็ใช้ดูหนังประมาณเดือนละครั้งสองครั้งนะ อย่างที่บอกก็ใครชอบดูหนังบ่อยๆก็สมัคร M Pass เถอะนะครับ สามร้อย ทั้ง เอส เอฟ Major ราคาเท่ากัน ครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ